ในตอนจันทบุรีของหนังเรื่องแฟนฝันเด็กเจี๊ยบวิ่งตามรถน้อยหน่าที่ย้ายบ้านจากเขาไปน้อยหน่าโผล่ออกมา bye bye ก่อนจะทิ้งให้เจี๊ยบอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางถนนหลังจากนั้น end credit ก็จะขึ้น ซึ่งก็คงไม่มีใครบ้ารออ่านจนจบ
หนังจบ แต่เจี๊ยบไม่จบ
หวัดดีเจี๊ยบ
หวัดดีเจี๊ยบ เอ้ย แน็ก
ให้ยืมรองเท้าเอาไหม วิ่งรองเท้าแตะมาราธอน
ตีนใหญ่ขนาดเนี้ย พี่เอาไปวิ่งเองละกัน
ครับผม
ป่ะ
โตขึ้นหน้าเราได้แค่นี้เองเหรอ
รองเท้าวีอิงไม่ต้องใส่ชุดวิ่งก็ได้ วีอิงใส่นุ่ม จากการทดสอบโดยสายโคโปรพบว่าแม้คุณจะเครียดแค้นพื้นแค่ไหน คุณก็ยังสบายตีน เด้งเด้งเด้งส่งแรงได้ไกลกว่า
A few moments later.
รองเท้าวีอิงเหมาะกับทุกทรงผม
เราหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
ใส่ได้แม้วันมามาก วีอิงถูกออกแบบให้เหมาะกับอุ้งตีนคนเอเชียอย่างพวกเรา
งูหายไปไหน วิ่งกันต่อ
ป่ะ โฆษณาก็เหมือนหนังใหญ่ ตอนท้ายพระเอกก็มาเจอนางเอก วีอิงตามนางเอกกันต่อไป วีอิงรองเท้าแตะมาราธอน